ต่อไปแม่ค้ากินเองบ่ค่ะ
แม่ค้ากินเองจ้ะ
เป็นไงพ่อ รสชาติ
แซ่บบ่จ้ะ
เป็นไง แซ่บคือเก่าบ่ พ่อเลือกเส้นนี่หยังนี่
หมี่เหลือง
เป็นหยังคือเลือกหมี่เหลือง
มันแซ่บ
มันแซ่บ มันยำง่ายบ่
ยำง่าย
<laughs> นี่ เออ ต้องถามเนี่ย เป็นหยังต้องใส่พริก ซอสพริกเนี่ย บ้านใดนี่
โอ้ย จักละ ต้องถามจากแม่บ่เคยใส่เด้อล่ะ
เนาะ เนาะ แล้วแต่หม่อง
แล้วแต่คน
มันส้ม
มันส้มบ่ พ่อว่าก๋วยเตี๋ยวที่ดี อัน ถั่วป่นมันต้องเป็นไงพ่อ ถั่วป่น
เอาป่น
เอาเฮ็ดเอง คั่วเอง
เอาคั่วเอง ตำเอง
เพราะว่าถ้าแช่ไปโดน มันสิมีกลิ่นหืนเนาะ
มันกลิ่นบูด
มันกลิ่นบูด
กลิ่นบูด บ่ต้องกิน มันเป็นเกี่ยวแก่กับตับ
พริกผงเดี๋ยว
พริกผงเฮาก็คั่วเอง
พริกผงก็คั่วเอง
พริกผงคั่วเอง
ของเขาขี้แมงสาบ ขี้หนูมี
นั่นเห็นบ่ พี่น้องเบิ่งเด้อ เมื่อมาเห็นแล้วสิไปตักใส่อย่างเดียวเด้ ทั้งสูดทั้งดม นี่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านมันเปิงบักพริกผงเด้อ ตั้งแต่เขาบ่รักษา มีขี้ฮอดขี้หนู
เออ นั่นแหละ นี่ข้อยบ้านข้อยก็เลยเฮ็ดกินเองนี่พี่น้องเบิ่ง นี่แหละ นี่
เขาบ่ปิดบักพริก บ่ปิดบุกพริก บ่หยัง ฮอดหนูลงก็มี
นั่นเห็นบ่ ไหนล่ะ นี่กินนำผัก นี่ของแซ่บ นี่ เออ ธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติ บ่ต้องปรุงแต่งหยังหลาย อยู่ง่ายกินง่าย อิ่มคือกัน ขี้ออกคือเก่า